สวัสดีจ้า ยายเย็นพามาเข้าสวนพริกเด้อจ้า พามาเก็บพริกเนาะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าภาพก็อาจจะบ่ชัดเนาะจ้าเนาะ ภาพจะเป็นเบลอๆแน่เนาะจ้า ก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยเนาะจ้าเนาะ อ่า ยายเย็นพามาเก็บพริกจ้า อ่า จำ จำได้บ่จ้าว่าคลิป คลิปก่อนๆเนาะที่ยายเย็นลงไปพริกเขากำลังจะสุกเนาะจ้าเนาะ อ่า กำลังเป็นหน่วยดำกำลังจะสุก มามื้อนี้พริกสุกแล้วเนาะจ้าเนาะ พริกสุกแล้ว เก็บรุ่นแรกเนาะจ้าเนาะ เก็บเทื่อแรก นี่จ้าใน อ่า ถังเนาะจ้าเนาะ หน่วยใหญ่ๆ ดกอยู่จ้า ดก ดกแล้วก็หน่วยใหญ่พร้อม อ่า พริกก็งามพร้อมเนาะจ้าเนาะ พริกหน่วยใหญ่จะเจ็บ จะ จะเก็บได้ไวเนาะจ้าเนาะ จะเก็บได้ไว อ่า เต็มไม้เต็มมือดี บักพริกเด้อจ้า <laughs> อ่า สุกแดงเต็มต้นเลยเนาะจ้าเนาะ มาเก็บนำกันเด้อจ้า อ่า มาเก็บนำกัน อ่า บรรยากาศสวนพริกเนาะจ้าเนาะ มาเก็บพริกไปป่นไปแจ่วกันจ้า แดงเต็มต้น โอ้ย งามๆเนาะจ้าเนาะ ภาพบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแตงเนาะจ้าเนาะ เป็นแตงไทยเนาะ เป็นแตงไทยภาพก็บ่ชัดจ้า โอ้ยเนาะ แตงไทยปลูก ปลูกใส่ร่อง ร่องพริกเนาะจ้าเนาะ ปลูกไว้พอได้กินเนาะจ้า แตงไทยกำลัง กำลังจะสุกแล้วจ้า แต่ แต่บ่ทันได้สุกดอก หน่วยอ่อนก็มีเนาะจ้าเนาะ หน่วยอ่อน หน่วย อ่า แก่ก็มี ปลูกไว้ ได้อยู่ได้กินจ้า พริกสุกแดงเต็มต้นแล้วจ้า มาเก็บพริกนำกันค่ะ มืออาชีพจ้ะ มืออาชีพ พ่อน้องแก้มเนาะจ้ะเนาะ พ่อน้องแก้ม เก็บพริก ชมไปเรื่อยๆเด้อค่ะ อ่า เต็มกระเป๋าแล้วจ้า เต็มกระเป๋าจิงโจ้แล้ว กระเป๋าเก็บพริกเนาะจ้าเนาะ นี่บรรยากาศรอบๆเนาะจ้ะเนาะบรรยากาศรอบๆภูเขาเถียงนาเนาะจ้ะทุ่งทุ่งนา อันนี้หลังจากหลังจากอ่าเกี่ยวข้าวแล้วเกี่ยวข้าวแล้วก็จะปลูกพริกกันเนาะจ้ะเนาะ สะออนหมากพริกจ้าหน่วยใหญ่หลาย ไปเบิ่งหน่อยจ้า น่าจะเป็นพันธุ์อ่าเรดธันเดอร์เนาะจ้าเนาะ หน่วยใหญ่จ้าหน่วยใหญ่ อ่า ก็ได้น้ำจากได้น้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์นะจ้ามาปลูกพริกเนาะอ่า ได้ ใส่สระแหน่แล้วก็มาปลูกพริกแหน่หน่วยใหญ่ๆจ้าละเบิ่งแหน่ พริกหน่วยใหญ่ เก็บแล้วก็ใส่กระเป๋าจิงโจ้เนาะจ้าเนี่ย หน่วยใหญ่ดีจ้า พริกรุ่นแรกเนาะจ้ะเนาะพริกรุ่นแรกเพิ่งเพิ่งจะสุกเพิ่งจะสุกรุ่นแรกจ้า ประมาณนี้จ้าแล้วเบิ่งหน่วยพริกจ้าหน่วยใหญ่บ่จ้า ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะจ้าเนาะหน่วยพริกได้จ้า ตาสะออน หน่วยใหญ่ๆแบบนี้เก็บเก็บได้ไวเนาะจ้าเนาะเก็บได้ไว มาเก็บพริกใส่กันเด้อจ้า สะออนหน่วยพริกจ้า มาเด้อมาเก็บซอยกันจ้ามาเก็บซอยกันมาเก็บไปแก้วไปป่น หน่วยใหญ่หลาย สะออนค่ะ โพดโพ งามๆเนาะจ้ะเนาะ ชมไปเรื่อยๆเด้อค่ะ โอ้ยแล้วเบิ่งหน่วยนี่จ้าหน่วยยาวคัก งามคักงามแน่ หน่วยใหญ่บ่จ้า สดๆจากสวนเนาะจ้าเนาะ พามาเที่ยวสวนพริกมื้อนี้จ้า งามบ่จ้าหน่วยงามบ่ เบิดสะอ่อนเนาะจ้าเนาะสะอ่อนหน่วยพริก ใส่กระเป๋าจ้าใส่กระเป๋า จะมีกระเป๋าคล้ายๆคล้ายๆกระเป๋า อ่า เอี้ยมเนาะจ้าเนาะอ่าเก็บพอได้แล้วก็มาเทมาเทใส่ถุง ใส่กระสอบปุ๋ยไว้เนาะจ้า อ่า หน่วยงามๆใหญ่ๆกันเนาะจ้าเนาะพริกสดๆจากสวนชัยภูมิเด้อค่ะ เก็บเต็มไม้เต็มมือดีเนาะจ้าเนาะเก็บง่ายพร้อม อ่า อันนี้ก็ใส่ถุงเนาะจ้าเนาะใส่ใส่ถุงถุงละ ถุงละสิบโลเนาะจ้า ใส่ไว้ถุงละสิบโลรอ รอพ่อค้ามาซื้อจากสวนเลยเนาะจ้าเนาะ รอพ่อค้ามาซื้อ อ่าใส่ถุงไว้ถุงละสิบโลจ้า ขอบคุณ คลิปจากทางบ้านเนาะจ้าเนาะพ่อน้องแก้มแม่น้องแก้มเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ถ่ายมาให้ชมให้ เบิ่งกันเนาะจ้าเนาะ อ่าขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกเสียงทุกสายเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะ อ่า เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเนาะจ้าเนาะกดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจแรงใจเนาะจ้าเนาะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่เนาะจ้า อ่ายายเย็นไปซ่าแน่กะกะท่ากะยังแน่เนาะจ้าเนาะยายเย็นก็เฮ็ดงานไปนำเนาะ อ่าเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าคลิปนี้ยายเย็นกะไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ